ถ้าอสสอสมหรือคู่สมรสหรือเจ้าหน้าที่เสียชีวิตในเดือนนี้จะได้รับเงินสงเคราะห์ตอนไหน สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพถ้าในช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องอสมค่ะ วันนี้ป้าปอก็มาตอบคำถามให้ทราบนะคะ มีคนถามมาว่า ถ้าเสียชีวิตเดือนนี้แล้วจะได้เงินตอนไหน ค่ะป้าปอมีคำตอบนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะคะ มีข่าวดีๆป้าปอก็จะได้มาแจ้ง มีเรื่องสุขภาพดีๆป้าปอก็จะได้มาบอกค่ะ สำหรับคนที่เสียชีวิตในเดือนนี้นะคะ ก็ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่สิ้นสุดของเดือนที่ท่านเสียชีวิตนะคะ ทางสมาคมก็จะรวบรวมรายชื่อตามที่เจ้าหน้าที่แจ้งเข้าไปนะคะ แล้วก็รับเอกสารการเสียชีวิตของท่าน รับใบคำร้องจากทายาทของท่านที่ส่งมาถึงสมาคม และทางสมาคมก็จะประชุมรับรองทุกต้นเดือนนะคะ โดยปกติจะประชุมทุกวันที่ 5 ของเดือนอาจจะเลื่อนเข้าหรือเลื่อนออกนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่เกินวันที่ 8 ของเดือนนะคะ ซึ่งในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะประชุมในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ ถ้าหากว่าท่านเสียชีวิตในวันที่ 1 ถึง 31 ตุลาคม ถ้าส่งรายชื่อไปแล้วก็จะถูกรับรองในวันที่ 7 พฤศจิกายนค่ะ ก็รับรองว่าท่านนะคะเป็นผู้เสียชีวิตแล้ว ทายาทมีสิทธิ์ได้รับเงิน ถ้าทางสมาคมได้รับเอกสารครบ ท่านก็จะได้รับเงิน ตามที่ทางสมาคมประกาศนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะจ่ายประมาณวันที่ 25 ของเดือนนะคะ ซึ่งบางทีก็รวบรวมเสร็จก็จะจ่ายก่อน อย่างเช่นเดือนที่แล้วก็บอกว่า 25 ตุลาคม แต่จริงๆแล้วก็จ่ายตั้งแต่ 21 ตุลาคมนะคะ จ่ายช้ากว่าวันที่ 25 นี้ไม่ค่อยมีนะคะ มีแต่จ่ายก่อนค่ะ ก็คงจะเป็นคำตอบแล้วนะคะ ว่าถ้าท่านเสียชีวิตในเดือนนี้ เดือนถัดไปทายาทก็จะได้รับเงินสงเคราะห์นะคะ ยกเว้นว่าทายาทของท่านส่งเอกสารไม่ครบเท่านั้นค่ะ ที่จะไม่ได้รับนะคะสำหรับวันนี้ก็คงได้คำตอบกันแล้วนะคะ ว่าเสียชีวิตเดือนนี้ก็จะได้รับเงินสงเคราะห์ในเดือนหน้าค่ะ อย่าลืมส่งเอกสารให้ครบนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องให้กำลังใจป้าปอไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ